อ้าวสวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับช่วงนี้ห่างหายไปหลายวันนะครับงานเยอะเหลือเกิน นี่ มีอาหารตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับเขาบอกตัวนี้พรีเมียมนะครับ เหมาะสำหรับปลาทับทิมที่ขุนช่วงที่ใกล้จับขายนะครับมาลองดูกันเขาบอกตัวนี้มันดังอยู่แถวชัยนาทนะครับ หมอเจก็ส่งมาให้ลองนะครับอันดับแรกเลยมาลองก่อนนี่ปลาธรรมชาตินี่ หมายใหม่ของผมด้วยนะครับถ้าของมันดีนะครับ ปลามันต้องหอมมันต้องได้กิน นี่เป็นไงโอ้ย ปลาธรรมชาติที่นี่บอกให้เลยว่ามันเยอะกว่าในกระชังผมอีกนี่
อืม
ช่วงนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ นี่ผมเจอหมายใหม่นะครับ กลางแม่น้ำนะครับนี่ดูได้เลยกลางแม่น้ำนี่ดูปลาธรรมชาติของผม ตะเพียนเยอะจริงๆนะครับ ใครมีวิธีการนะครับที่จะเอามันขึ้นมาได้นะครับช่วยบอกผมทีนะครับผมเจอจุดนี้แล้วผมรู้สึกว่าแหมไม่ได้เลยคันไม้คันมือ ไม่รู้จะเอามันขึ้นมายังไงนะครับเยอะมากเลยนี่อาหารเขาดี นะครับ สุดยอดกินใหญ่เลยนี่ปลาธรรมชาติ เยอะมากจริง นะไม่รู้เห็นแสงนั้นหรือเปล่านะเพราะน้ำไม่ค่อยดีน้ำมันดำ นี่เยอะหรือเปล่าดูเอานะครับผมนี่ นะครับใครอยู่ลุ่มแม่น้ำไหนนะมีวิธีการขึ้นยังไงบอกผมด้วยนะครับทักบอกหน่อย ไปเลี้ยงปลาก่อน อ้าวสวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับมาเรามาปฏิบัติภารกิจกันนะครับพิชิตปลาตะเพียน จะมีให้หรือเปล่าไม่รู้นะครับช่วงนี้น้ำลงแล้วนะครับไม่รู้ว่าปลามจะลงมาหรือเปล่านะครับช่วงน้ำขึ้นมันไปหมดนะ มันไปต้นน้ำกันหมด ครับช่วงนี้น้ำลงแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าจะมีตะเพียนให้ตักกันอยู่หรือเปล่านะครับผม เล็งมุมสวยๆกัน โอ้โห้
โอ ได้ยินเสียงแบบปุบเลยอะ โอ้โห
ว้าวอุ้ยแล้วใหญ่ด้วย
สุดยอดอะใหญ่ทั้งนั้นเลยมีตัวเล็กไหมปล่อยตัวเล็กเลย
มองหาสั้นก่อน โอ้ยอันนี้ไม่ค่อยใหญ่ปล่อยไปเอ้ยตัวเล็กปล่อยไป
ตัวเล็กปล่อย
มองหาสั้นๆก่อน
มีไหมมีไหม
ช่วยดูหน่อยดิมีสั้นเปล่า ตัวน้อยหน่อย แหม หมานเหมือนเดิมนะ
อืมสุดยอด
โชว์อันนี้โชว์เฉยนะครับ ตัวนี้วะสั้นไหมเนี่ย ไปเอาไป
อืม
ใส่สต็อกไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อค้ามารับอุ้ยตัวนี้มันใหญ่
โอ้โห
โอ้โห บลมเทิมเลย
อ้วนด้วย หนา
อุ้ยนึกว่าจะไม่มีตัวเพียบ เฮ้